Chinata Gamer สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Chinata กันอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Talesrunner นั่นเอง และวันนี้เราไม่ได้มาวิ่งแข่งหรืออะไรกันนะ ก็อัปเดตมันยังไม่มานะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเก็บเกจยังไงนะคะ ให้เร็วในโหมดวิ่งแข่งสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ก็จะมาสอนสำหรับมือใหม่นะ ที่แบบว่ายังเกจไม่ค่อยได้ แล้วก็แบบเกจช้าคนอื่นเขานะวันนี้จะมาสอนกัน ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ มือใหม่ที่หัดเล่น ก็ทำไมถึงต้องเป็นโหมดวิ่งแข่งสัตว์เลี้ยงก็เพราะว่าในอนาคตมันจะมี ด่านใหม่ที่มันใช้ โหมดวิ่งแข่งสัตว์เลี้ยงด้วยอะเอามาผสมกัน โอเค ก็ประมาณนั้นนะคะ <laughs> ก็จะมาดูทีละอย่างเลย ก็ต้องเตรียมอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่ชุดที่มันเพิ่มเกรดเยอะๆนะ ชุดที่เพิ่มเกรดเยอะอย่างนี้ก็หาได้จากพวกที่แบบเขาแจกของให้นะคะ กิจกรรมอย่างเงี้ย พอเราใส่ชุดที่เพิ่มเกรดอย่างนี้แล้วนะ เราก็ไปลุยกันเลย เอากดผิด <laughs> เราจะมาสอนในด่านนี้นะ เพราะว่า <laughs> คนเขายังไม่เล่นกันเลย คือเขาไม่สร้างห้องวิ่งแข่งสัตว์เลี้ยงอ่ะ <laughs> ก็เลยต้องมาเล่น ทำใบภารกิจนะ เป็นเทคนิคที่เรียกว่า มันจะเรียกว่าง่ายหรือยากก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเราต้องแบบว่าใช้ไหวพริบ อันนี้ไม่รู้เกี่ยวไหม <laughs> พูดไปงั้น นะ เห็นมีคนสงสัยว่าทำไมเกณฑ์เร็วจังเลยอ่ะ อีกคนนึงอ่ะ อันนี้ <laughs> สัมภาษณ์นี่ฮะ ก็ บิดลูกศรนะ อันนี้ให้ทำบนใช่ไหม คือเรากด control รัวๆเลยก็ได้นะ แล้วก็ซิ่งไปเลย โอ้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว โอ้โห จะได้ master แล้ว เอาใหม่นะ <laughs> ก็ลองเรื่อยๆ เดี๋ยวจะบอก <laughs> ทีละ อย่างทีละอย่างไว้นะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเร็วมากเลยอะ อาจจะดูไม่ทัน วิธีก็คือ เราต้องกด control ย้ำๆบ่อยๆนะ แล้วก็กดลูกศร แบบบิดไปมา อันนี้เราต้องลงให้ได้ dash นะ <laughs> ไม่นั้นไม่ได้ master ไม่ได้ละ กดมาก็ dash เลยอย่างนี้ แล้วก็บิดไปมาอย่างนี้นะ บิดสักประมาณ2วิก็ได้แล้วนะ1วิ 1วิครึ่ง แล้วก็เกตไปเลย โอ้โห ได้ master ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้ว โอ้โห ชิวๆเลย มีใครดูทันบ้างนะ <laughs> ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ได้ master เลยให้ดู มันก็ไม่ค่อยยากมากนะ แต่ว่าเราต้อง แบบรวดเร็วหน่อยนะ กด control เร็วๆ แล้วก็บิดไปมา กดลูกศรในข้างหน้าแล้วก็กดซ้ายขวาซ้ายขวา อ้าวไม่ได้เกรดอีก <laughs> เฮ้ย มันไม่ได้แด้เลยวะ ไอ้เวอร์ อะไรวะ ทำไมไม่ได้เลย ทำไมถึงไม่ได้อย่างงี้ นี่แน่ นี่ตรงนี้ต้องได้ ต้องได้ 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 อู้ ได้แล้ว มัสเคลียร์ครับผม ยอด มันก็ไม่เห็น มันไม่ค่อยได้เห็นผลในนี้นะ เราต้องไปวิ่งแข่งไง แต่ว่าเขาไม่สร้างห้องเลย ถ้าเกิดว่าสอนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่า ส่วนมากไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้อยู่แล้ว ก็ถ้าจะเล่นก็นานๆทีเล่น ก็จะเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค แล้วนั่นก็คือทั้งหมดของการสอนนั่นเองนะ วู้ ช่างยาวเหลือเกิน <laughs> แป๊บเดียวเองอะ ก็สำหรับวันนี้เชื่อแต่ต้องลาไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็จะมาสอนอะไรที่มันง่ายๆนะ แบบไม่ต้องทุ่มทุนเลยมากในการ เล่นครั้งนี้นะ เพราะ <laughs> ว่าเล่นเกมส่วนมากก็ใช้ฝีมือกันน่ะ ใจไหมอ่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เชื่อแต่ต้องลาไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ก็ ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย